สำหรับวันนี้ผมอยู่กับ Kawasaki ZX10 รถจากค่ายแดนปาดิบ เทคโนโลยีสุดล้ำเทียบเท่ารถยุโรป มาคุยกันครับผมวันนี้
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up!
สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับ ICE BIKE SHOP Channel อีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ผมอยู่กับ Kawasaki ZX10 รถจากค่ายแดนปาดิบ เทคโนโลยีสุดล้ำเทียบเท่ารถยุโรป มาคุยกันครับผมวันนี้ และสำหรับราคาครับมือสองตอนนี้ส่วนตัวคิดว่าราคาคุ้มมากนะครับ ที่จะซื้อมาใช้วันนี้ครับผมจะพามาดูนะครับ เทคโนโลยีที่มีครับว่ามีอะไรมาให้กันบ้าง เทคโนโลยีครับวันนี้ Kawasaki ZX10 ครับมีระบบที่โดดเด่นนะครับ ที่ในราคามือสอง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผมคิดว่าระบบ ไอ เอ็ม ยู ครับช่วยได้มากนะครับสำหรับผู้ขับขี่ในช่วงการเข้าโค้ง ตัวนี้จะมีการประมวลผลในเรื่องของการเปิดคันเร่งในช่วงเข้าโค้ง ถ้าเราเปิดคันเร่งแรงครับ ในช่วงเข้าโค้งอาจทำให้เราสไลด์โค้งนะครับรถอาจจะพับลงมาได้เลย รวมถึงครับระบบล็อกรอบออกตัวครับ เรียกกันง่ายๆนะครับ Launch Control นะครับ ระบบ slipper clutch นะครับ ผมถือว่าในราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทมือสองตอนนี้ครับ ในราคาคลาสนี้นะไม่มีค่ายไหนครับ ให้ระบบที่ดีขนาดนี้มาเลย เรามาดูในส่วนของระบบของแต่งกันและในส่วนของของแต่งมีมาให้แบบปังๆกันเลยทีเดียว
บ้างนะครับ
ใน Kawasaki ZX10 คันนี้ที่โดดเด่นครับ ชุดปั๊มหน้า Brembo เอ็ม ห้าสิบ ครับ ชุดนี้ครับ ส่วนมากเราจะเห็นในรถดูกตินะครับ ที่เป็นคลาสตัวใหญ่ๆนะครับ ราคาหลักล้านนะครับ แต่ Kawasaki ZX10 ครับ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว รวมถึงโช้คโชว่าหัวกลับที่เป็นแบบตัว sub tank นะครับ ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลกันสะบัดไฟฟ้าของ Öhlins เติมเข้าไปอีกครับ Quick Shifter ครับ ขี่กันแบบมันๆ แบบสนุกๆกันเลยทีเดียว นี่คือรายการคร่าวๆครับสำหรับของแต่งที่มีมาให้ในตัวรถเดิมนะครับ และที่ขาดไม่ได้ครับ พิเศษมากครับ ชุดคอท่อนะครับ จะเป็นไทเทเนียมมาให้เรียบร้อยแล้ว สวยๆเลย ใครชอบปลายแบบไหนเลือกปลายใส่กันได้เลยนะครับ และในคันนี้ก็ติดปลายนะครับ เป็นปลาย เอสซีใครชอบเสียงลั่นๆ
นะครับ
ไม่ควรพลาด รวมถึงครับชุดของแต่งปั๊มบน Brembo นี่ก็ติดมาให้เรียบร้อยเลยจากศูนย์ดูเทคโนโลยีครับที่มีมาให้รวมถึงของแต่งครับ
ดูนะครับ
ลองพิจารณากันดูก่อน และก็ในชุดของคันนี้ครับจะมีกันล้มนะครับหน้ากลางนะครับ หลังเป็น อาร์ แอนด์ จี ให้ด้วย เรามาคุยกันถึงเรื่องราคาครับ ในส่วนของราคาคันนี้ทางร้าน iBike Shop ครับ ขอขายอยู่ที่ สามแส หกหมื่นเก้าพัน บาท เงินสดใครพร้อมครับมายกไปได้เลยครับ หรือจะให้เราจัดส่งนะครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทย หรือใครต้องการครับจัดไฟแนนซ์ครับ เรามี สาม สถาบันการเงินครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีออโต้นะราชธานีลิสซิ่ง ตะวันออกพาณิชย์ลิสซิ่ง ยินดีให้บริการครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับต่างๆนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีแล้วก็ทักแชทครับ อย่าลืมนะครับ ทักแชทมาสอบถามหรือโทรมาครับ เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สอง สอง สี่ สี่ และก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ฝากไว้ด้วยไม่ให้พลาดการติดต่อนะครับ ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง ICE BIKE SHOP ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย และสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้ากับ ICE BIKE SHOP ครับผม